ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ค่าล้ำประเพณี วัดโพสีรวมใจ สดใสข้าวในนา ยางพารามากลายคำขวัญที่เราภูมิใจ ชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี บ้านมูลอน ถิ่นคนดีมี
สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนนะครับตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับวันนี้บ่าวแอ๊กก็จะพาพี่พาน้องมาอัปเดตอ่าอ่าคอกหมูป่าบ้านๆของคุณลุงคำเนาะครับว่าเป็นยังไงพร้อมที่จะปล่อยไหมสำหรับ เอฟ ซี ที่ทักทายไถ่ถามอยากได้ลูกหมูป่าเลือดผสมไปอ่าเลี้ยงเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอ๊กจะพามาอัปดงอัปเดตว่าประมาณไหนทำยังไงขั้นตอนแรกเราจะเลี้ยงแบบไหนตั้งแต่จุดเริ่มต้นอ่าที่เราจะเลี้ยงหรือว่าเราจะเลี้ยงแบบเด็กๆหรือว่าอ่าวัยสาวหรือว่าอ่า ตัวที่เราทับเรียบร้อยแล้วให้เนาะครับเนาะสำหรับสายพันธุ์ที่เอ่อบ่าวแอดอยากขอแนะนำเนาะอ่าหนึ่งเลือดชิดนี่คืออันดับหนึ่งเลยของการที่เราจะเลี้ยงหมูป่าและต้องศึกษาดีๆก่อนเนาะครับเนาะว่าเราอ่าไปเอาคอกไหนมาเนาะครับเนาะที่คอกคอกคอกนั้น ที่เขาไม่ได้ทำเป็นอ่าเลือดชิดเนาะครับเนาะอ่าก็มีหลากหลายเนาะครับแนวทางในการที่เราเลี้ยงหมูป่าสูตรสำเร็จเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเนาะครับเนาะเพราะว่ายังไงแต่ถ้าเราอ่าไปเลี้ยงแบบอ่า แม่ทับลูกลูกทับแม่นะครับ มันจะเขาเรียกว่าอ่าเลือดชิดมันจะเลี้ยงยากตามมาเบิ่งมาชมนะครับนำบ่าวแอดกัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลาน สู่อ้อมอกอ้อมใจน้ำคือเก่าอีกตามเคยนะครับเนาะตามมาเบิ่งมาชมกันครับ ทางเลือกสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงหมูป่าเลือดผสมนะครับเนาะไปไปเบิ่งกันครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกเนาะครับเนาะที่อ่าจะย้ายเนาะครับเนาะลูกหมูป่าเนาะครับอ่า แยกออกจากแม่เนาะครับ เป็นวันแรกเนาะเนี่ยก็ เพิ่นก็ทดลองย้ายออกมา เป็นอาทิตย์แล้วล่ะเนาะครับเนาะเพิ่นทำรูตรงเนี้ยให้เพิ่นออกมาอยู่อ่าตรงเนี้ยเนาะครับ ทีนี้เราก็จะมาขุนเนี่ยทีเนี้ย อ่า ให้หมูเราอ้วนเฮาพี่เด้ แต่ก่อนอ่าหมู เด็กๆเนี่ยก็จะพึ่งพาแม่เนาะอ่าทีนี้เพิ่นก็จะเริ่มมากินอาหารอ่อนๆเนาะครับเนาะอ่าเราก็จะให้อ่าเสริมหัวอาหารช่วงที่เรากำลังเอ่อแยกคอกเนาะครับเนาะแต่ก่อนเพิ่นพึ่งพาแม่เนาะครับเนาะอ่าเพิ่นถ้าแม่พันธุ์ของเราตอนที่เพิ่น กำลังกินนมจากแม่อยู่อ่าอาหารก็ จะต้องบำรุงแม่นะครับเนาะทีนี้ก็เราก็จะเริ่มมาหัดให้เพิ่นกินอาหารแบบอ่อนๆเนาะครับหัวอาหารไซรั่มเนาะให้เพิ่นกินเพื่อบำรุงให้เพิ่นเติบโตเนาะครับนี่การเลี้ยงหมูป่าเนาะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงทุกตัวเนาะครับเนาะตรงนี้ไผมาอ่าบ่เสียหยังเลยเนาะครับเพราะเราจะหมั่นสังเกตว่าท้องเอ่อ หมั่นสังเกตอ่าตามคอกเนาะครับเนาะว่าเออเพิ่นท้องอ่าสอกท้องเสียอยู่บ่แล้วก็ถ่ายลงถ่ายเหลวอยู่บ่เนาะเราก็จะดูตามคอกที่อ่า ลูกหมูของเราเนาะครับเนี่ย อยู่เห็นไหมเนี่ยน่ารักมากๆเลยเนาะครับเนาะเนี่ย หกร้อยถึงหนึ่งพันเนาะครับเนาะเนี่ย ตามคำขออ่าที่ เอฟ ซี อ่าจากเอ่อทางเมืองเมืองนครพนมเพิ่นทักทายไถ่ถามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะสนใจก็มารับได้เลยเนาะครับ ช้า อาจจะไม่เหลือนะครับไม่มีการจองนะครับ นี่คืออ่าลูกหมูป่าเนาะครับเนาะอ่าเดือนกับอีกสองอาทิตย์เนาะอ่าสำหรับที่พี่ป้าน้าอาทักทายถ่ายถามบ่าวแอดมาอู้อยากได้ลูกอ่าหมูไปเลี้ยงแล้วจะอ่า มาดูยังไงบ่าวแอดเนาะตรงนี้ก็คือถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเบบีแบบนี้เนาะครับเนาะอ่าประมาณเดือนกว่าๆนี่ที่เพิ่นอ่าแยกเนาะครับเนาะหรือว่าให้แม่เพิ่นแต่งสาวเพราะว่าครบขวบแล้วเราประมาณเดือนกว่าๆเพิ่นก็จะแยกออกมา มาขุนเนาะครับพี่น้องทีนี้เราก็จะให้อาหารอ่านอกเหนือจากเพิ่นกินกับแม่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาอีกคอกหนึ่งที่เพิ่นทับไว้เรียบร้อยเนาะตรงนี้ก็ รอระหว่างรอที่จะทำคอกใหม่เนาะครับพี่น้องอีแม่พันธุ์อีกแล้วตรงเนี้ยอ่าส่วนอ่า เจ็ดแปดแต้มตัวนี้ก็มีคนมารับเอาไปแล้วเนาะครับเรียบร้อยว่างเปล่าแล้วเนาะครับ เนี่ย เนี่ยการเลี้ยงหมูป่าแป๊บเดียว ตัวนี้เพิ่นก็กัดมุ้งกัดไม้เด้อครับพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมารื้อตรงเนี้ยเนาะครับทำใหม่เนาะครับ ด้านหลังตรงนู้นเนาะนี่กับบรรยากาศเนาะอีสานบ้านเราเนาะเนี่ย เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะอ่าเป็นอาชีพเสริมเนาะอ่าเสริมสร้างรายได้เนาะครับเนาะเป็นกอบเป็นกำถ้าใครเลี้ยงถูกหลักรู้จักวิธีเนาะครับเนาะเราก็จะอ่าได้ มีรายได้เนาะครับเนาะอ่ามาจุนเจือครอบครัวของเราเนาะเผื่อใครสนใจนี่เห็นไหมอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเด้อพี่น้องนี่พามาอัปดงอัปเดตเดี๋ยวอ่าสักพักหนึ่งอ่าใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปอัปดงอัปเดตคอกหมูป่าของคุณลุงพาดเหมือนเดิมเนาะครับเพราะว่าอ่าแม่ไผ่ก็ทักทายทายถามบ่าวแอดมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งให้เพิ่นทับตรงนี้เสร็จแล้วบ่าวแอดก็จะมาเอาพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยไปทับของบ่าวแอดเนาะครับเนี่ยอ่า หนึ่งปีเต็มเลยนะเนี่ยเริ่มตัวโตแล้ว เนี่ย เนี่ยพ่อพันธุ์ เนี่ย อืม งามมากเลยเนาะครับพ่อพันธุ์เห็นไหมอ่า เนี่ย ส่วนเจ้านี้ก็ แม่ของเด็กๆสิบสองแต้มเนี่ยก็เนี่ย ทีนี้ก็จะให้แต่งทรงแต่งสาวได้แบบเนี้ยเนี่ย ระหว่างที่เราแยกอ่าลูกเพิ่นออกเนาะ เนี่ยใครสนใจเด็กๆเนาะครับเนาะตั้งแต่เราอ่าเป็นวันแรกแหกหมานเนาะที่เอาเด็กๆนี้แยกออกมาเนาะอีกคอกหนึ่งเพิ่น มารับไปหมดแล้วนะครับเนาะแต่ตรงเนี้ยได้ประมาณเดือนกับอีกสองอาทิตย์เนาะครับใครสนใจตั้งแต่หกร้อยถึง หนึ่งพัน เด้พี่ลงราคงราคาอ่าถ้าเป็นแม่แม่พันธุ์ขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ย ถ้าทับอีกเนาะก็จะอยู่ตกประมาณ หกพัน เนาะครับเนาะถ้าเราทับถ้าใครสนใจเนาะคอกที่สามเนาะเนี่ยตรงนี้ใครสนใจก็ถ้าเพิ่นทับแล้วเพิ่นก็ต้องปล่อยให้พี่ป้าน้าอาที่สนใจที่อยากอ่าได้แม่พอกแม่พันธุ์ไปเนาะครับเนาะสถิติอ่าแม่ตัวเจ้าเนี้ยได้ประมาณ คอกที่สามตรงเนี้ยอ่าได้ประมาณสิบสองแต้มสิบสามแต้มตลอดเนาะครับเนาะเนี่ยสถิติเนี่ยพันธุ์ลูกดกของการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับใครสนใจเนาะเนี่ยส่วนนั้นสายพันธุ์ตรงนั้นสามสามตัวตรงนั้นก็แม่พันธุ์เพิ่นกำลังทับอยู่เนาะครับพี่น้องเนี่ย ใครสนใจก็ มาที่บ้านบุตรอ้นน้อยของเราได้เนาะครับเนาะการเลี้ยงหมูป่าเห็นไหมพี่น้องเนี่ยอ่าสีสันเพิ่นก็ เปลี่ยนไปแล้วแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอ่าลูกแตงไทยนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มอ่า ลายก็จะเริ่ม อ่าหายไปเนาะครับเนาะเนี่ย สวยงามมากๆเลยใครสนใจเนาะเนี่ยอืม คุณลุงคำเลี้ยงอ่าหมูได้ดีมากเลยเนาะครับเพราะว่าอ่าหมูของคุณลุงคำแต่ตัว ตะมุตะมิเนาะครับเนาะเท่ากันหมดเลยเพิ่นเลี้ยงได้ดีมากๆหกร้อยถึงหนึ่งพันใครสนใจก็ อ่ามาได้เลยเนาะครับมาสอบถามได้เนาะเนี่ยหรือว่าจะจะได้แม่พันธุ์สาวเนาะครับเนาะแม่พันธุ์สาวฝั่งนู้นเนาะอ่าก็ประมาณ สองพัน สามพัน เนาะครับเนาะถ้าเราเพิ่นทับไว้เรียบร้อยให้เรียบร้อยก็จะมัน สามพันห้าร้อย ขึ้นเนาะครับเนาะแบบเราทับเนี่ยอ่าเนี่ย ใครสนใจเนาะครับเนาะหมูป่าบ้านๆ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาอัปเดตลูกหมูป่าบ้านๆของคุณลุงคำเนาะที่คอกนี้พร้อมให้พี่น้องเอื้อยอ้ายที่สนใจเนาะอ่านำไปเลี้ยงได้เนาะครับเนี่ยเดือนกว่าๆแล้วนะเดือนอีกประมาณสองอาทิตย์เนาะครับเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะราคาเท่าไหร่บ่าวแอดนะครับ หกร้อยถึงอ่า หนึ่งพัน เนาะครับอ่าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่รุ่นแต่ตรงเนี้ยบ่าวแอดอยากขอแนะนำพี่ป้าน้าอาอ่าในคอกของลุงคำแบบเนี้ยถ้าจะนำไปเลี้ยง ดีมากๆเพราะว่าอะไรลุงคำจะเลี้ยงแบบไม่ใช่เลือดชิดนะครับน้องใครสนใจก็มาตรงอ่าคอกของลุงคำได้ครับบ้านหมูอ้วนน้อยตำบลกะพีอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมของเราเนาะ อ้วนตะมุตะมิตรงนี้ก็จะเลี้ยงแบบคอกได้พี่น้อง แบบคอกมันดีแบบไหนดีแบบที่ว่าเอ่อเวลามันทับกันแล้วมันจะเราจะแยก เอ่อ ได้ว่าเอออ่า พ่อพันธุ์ไม่ใช่เลือดชิดเนาะครับเนาะการที่เอ่อ เลี้ยงหมูแบบเลือดชิดมันหมายถึงอะไรบ่าวแอด บ่าวแอดก็จะขอแนะนำพี่ป้าน้าอาคือเลือดชิดเนี่ยจะทำให้เราเลี้ยง อ่าแม่ทับลูกลูกทับแม่พ่อทับลูกแบบเนี้ย มันจะทำให้เราเลี้ยงหมูแคะแกนเนาะครับแล้วก็เจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ท้องสอกท้องเสียเนาะตาฟ้าตาฟางและพี่น้องที่บ่าวแอดเคยทำคลิปไว้ให้พี่ป้าน้าอาเนาะอ่าได้อ่ารับชมอ่ามาโดยตลอดเพราะว่า แต่ก่อนบ่าวแอดก็ไม่เคยรู้จักหรอกคำว่าเลือดชิดแต่ก่อนก็อ่าเลี้ยงพ่อพันธุ์ไว้ตัวหนึ่งก็ทับอ่าทั้ง อ่า คอกของเราเลยเนาะแม่พันธุ์มีเท่าไหร่ให้ทับหมดแต่ก่อนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆแต่พอเรา เพิ่นคลอดมาแล้วเราก็เก็บแม่พันธุ์ไว้ทีนี้ก็ให้ทับทีนี้มันเลี้ยงยากมากเลยนะครับพี่น้องเนี่ยแต่ตอนนี้เราก็หลีกเลี่ยงนะครับเนาะอ่าเลือดชิดอ่าแบบสไตล์ของลุงพาดนั่นก็คืออ่าทับแล้วปล่อยลูกไปเลยแบบนั้นไม่ได้เอามาอ่าไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะตรงนั้นก็มันจะดีอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้เลี้ยงคอกแบบนี้ก็เด็กๆก็เริ่มอ่างามแล้วใครสนใจเนาะครับเนาะทักทายทายถามมาได้เนาะครับเนาะอ่าตรงนี้รุ่นนี้ก็แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะเนี่ยเนี่ยอ่าเพิ่นก็มาบอกว่าพร้อมแล้วเพิ่นก็แยกออกจากแม่เนาะอ่าตรงนี้แม่เพิ่นก็ ผ่านอ่าการที่ลูกอ่าเพิ่นได้กินหนอกกินนมเนาะอ่าเพิ่นก็ผอมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพิ่นก็จะแต่งสอกแต่งสาวเดี๋ยวเพราะเราเพิ่งจะแยกมาวันแรกแหกหมานเนาะครับเนาะแยกอ่าแม่กับลูกเนาะเพราะว่าเราจะขุนเริ่มขุนแล้วตรงเนี้ยใครสนใจทักทายไถ่ถามมาได้เด้อครับโดยการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะเสริมสร้างรายได้อันนี้สิบสองแต้มเนาะครับเนาะของอ่าแม่พันธุ์เนาะนี่ตรงเนี้ยแม่พันธุ์เพิ่นจะตัวใหญ่มากเนาะครับเนาะเนี่ยสายพันธุ์ตรงนี้อ่า ทำไมตัวใหญ่จังเลยบ่าวแอดเขาเรียกว่าสายพันธุ์เลือดผสมเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ดูล็อก อ่า ห <coughs> ลายๆสายพันธุ์ที่บ่าวแอดอ่าคิดค้นขึ้นมาเนาะครับแล้วก็ทำให้แม่พันธุ์มันตัวใหญ่เนาะครับเนาะตามหลักแล้วอ่าหมูป่าเลือดร้อยจริงๆน่ะจะตัวเล็กๆเองเนาะครับเนี่ยแต่เพิ่นก็จะให้อ่า ลูก แค่อ่าหกเจ็ดแต้มถ้าเป็นอ่าเลือดร้อยเพราะว่าอะไรอ่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเพื่อจะเอาลูกไว้น้อยเดียวเด้ครับพี่น้องแต่ตรงนี้เราก็มาอ่าทำเอ่อเป็นหมูเลือดผสมอ่าตรงสายพันธุ์แบบนี้ก็คือให้มันลูกดกเพราะว่าเราจะทำเลี้ยงแบบขายลูกพี่น้องเห็นไหมเนี่ยสักพักหนึ่งเนาะครับใครสนใจเนาะครับเนาะติดต่อไถ่ถามมาได้หกร้อยถึงหนึ่งพันเด้พี่น้องใครสนใจเด้อมาเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ยใครที่สนใจอยากเอาไปเลี้ยงเนี่ยมาคอกของลุงคำเลยเพราะว่ามันจะไม่มีเลือดชิดเนาะครับเนี่ยของลุงคำเปิ่นก็เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อพ่อพ่อพันธุ์เนาะเนี่ย โอ้น่ารักมากๆเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งจะแยกคอกออกมาสดๆเนาะหรืออ่าใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงแบบตั้งแต่เนี่ย แยกคอกออกมาแล้วหนึ่งเดือนเนาะ เนี่ยแต่มันก็จะใช้เวลาเนาะครับเนาะถ้าเราเลี้ยงแบบเนี้ยมันจะใช้เวลาแรมปีเนาะครับเลี้ยงไป เจ็ดแปด เดือนค่อยจะทับเนาะจะจะตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงรุ่นนี้ ทีนี้อ่า เจ็ด แปด เดือนกว่าที่หมูรุ่นเล็กๆแบบเนี้ยจะได้ทับเนาะแล้วก็ ทับเสร็จปุ๊บ อีกประมาณสามเดือนกว่าถึงจะคลอดอีกนับแรมปีเด้แต่บ่าวแอดจะขอแนะนำพี่ป้าน้าอาตามบ่าวแอดมาดูถ้าใครสนใจเนาะครับเนาะที่อยากจะเลี้ยง <coughs> เอ่อ เชิงธุรกิจหรือว่าอยากจะเลี้ยงแบบรุ่นเล็กๆนี้ก็ได้เนาะครับเนาะเนี่ยเลี้ยงแล้วก็เชยชมไปแล้วก็อ่าศึกษาไปด้วยเนาะครับเนาะในการเลี้ยงเนาะเนี่ย บางท่านก็เนี่ยแม่พันธุ์สาวแบบเนี้ย เนี่ยแม่ถ้าสนใจก็แม่พันธุ์สาวแบบเนี้ย เนี่ยรุ่นสาวแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็ประมาณอ่า สองพันห้าร้อย ขึ้นเนาะครับเนาะแม่สาวอ่าทีนี้ ถ้าเราทับไปแล้วประมาณเอ่อทับแล้วก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แบบเนี้ยแล้วแต่สายพันธุ์ที่ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะครับตรงนี้ก็เป็นแม่พันธุ์สาวที่คุณลุงคำเพิ่นอ่า เก็บไว้เนาะครับเนาะเพื่อเป็นซ่อนแซม เนี่ย มีแต่ตัว น่ารักมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม แม่พันธุ์สาวสามตัวนี่ เนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดูพ่อพันธุ์ก่อนจะพาพี่พาน้องมาดูพ่อพันธุ์เนี่ยตัวนี้ก็จะทับไว้น้องเนี่ย เนี่ยพ่อพันธุ์นี่ก็เลือดผสมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าเผือกเลือดร้อยแล้วก็อ่าดูล็อกเนาะพ่อพันธุ์ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมพ่อพันธุ์ที่เพิ่นให้ทับ อ่าแม่ของเด็กๆสามตัวเนี้ยที่เพิ่นเก็บไว้เนาะอ่าส่วนที่เหลือเพิ่นก็ปล่อยไปอ่าแปดตัวแปดแต้มเนาะเอาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่สาม สามแต้มเนี่ย แม่ของเด็กๆเนี่ย สามตัวเนี้ย เนี่ย แต่เพิ่นก็ทับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราจะดูแบบไหนก่อนที่หมูจะติดทรงติดสัตว์เนาะครับเนาะเราก็สังเกตก็เหมือนที่ตัวตัวแม่ที่ออกมาจากพักหนึ่งประมาณเอ่อเราก็จะเลี้ยงไปประมาณสักเดือนเนาะครับเนาะหมูแล้วก็เริ่มจะติดสัตว์เราก็จะสังเกตแบบไหนอวัยวะเพศเพิ่นแดงบวมแดงแบบนี้เหมือนลูกตำลึงแล้วก็จะเอาพ่อพันธุ์ตรงเนี้ยไปทับเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ย คอกหมูป่าบ้านๆของคุณลุงคำเนาะเนี่ย เนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะครับลูกดกมากเลยเนี่ยครับอ่าลุงพาดก็อ่ามาเอาในสายพันธุ์เดียวกันนี้ไปเลี้ยงเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ย อ่าทำสถิติเอ่อสิบแปดแต้มเนาะครับตรงนี้ก็ ไม่อยากได้เยอะเพิ่นบอกว่าขอ สูงสุดแค่สิบสามแต้มพอแต่ถ้าไปถึงสิบแปดแต้มไม่ไหวอันเหมือนที่อ่าลุงพาดบอกเนาะครับเนี่ยเห็นไหมพ่อพันธุ์เนี่ย เดี๋ยวบ่าวแอดก็ต้องมาเอาตัวเนี้ยพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยไปทับของบ่าวแอดเนาะเนี่ยมันจะได้ ตรงเนี้ยใครสนใจเนาะครับเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่ามันเลี้ยงง่ายเนาะเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะอ่านอกเหนือจากที่เรากรีดยงกรีดยางทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่อยากขอแนะนำพี่ป้าน้าอาอ่าแป๊บเดียวเนาะครับเนาะถ้าเราเลี้ยงถูกหลักแล้วก็รายได้ปังๆเลยเนาะพี่น้อง รีบเลยนะครับพี่น้องใครสนใจนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคืออ่า การเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะหาเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำพี่ป้าน้าอาตลอดเนาะครับถ้าเจ้าจะเลี้ยงตั้งแต่ตัวรุ่นเด็กๆตัวนี้เบบีแบบนี้ก็อ่าเดือนกว่าๆเนาะครับเนาะก็ต้องใช้เวลาประมาณเอ่อแรมปีเนาะครับแต่ถ้าเราอ่าเอาแม่พันธุ์สาวอยู่ อ่าข้างๆคอกเดียวกันนั้นตรงสามแม่พันธุ์ตรงนั้นเราจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองแล้วก็เห็นทุนเห็นกำไรนะครับในการเลี้ยงหมูป่าแต่ถ้าใครชอบทางแบบนี้ อ่าเลี้ยงแต่เด็กๆนี่ก็ได้นะครับเนาะอ่า เราก็จะได้เชยชมแล้วก็อ่าดูพฤติกรรมเนาะครับเนาะแล้วก็เรียนรู้คู่กันไปเนาะครับไม่มีใครอ่าผิดบ่มีใครถูกเนาะครับเนาะเหมือนบ่าวแอดเนี่ยก็เลี้ยงแบบอ่าผิดบ้างถูกบ้างเนาะครับจนที่มาประสบความสำเร็จกับพวกคุณลุงคำแล้วก็อ่ พ่อซอยพาร์ทของเฮาเนาะครับเนาะเห็นไหมเนี่ยสนใจงามพี่น้องเนี่ยเหมือนตาม เอฟ ซี เพิ่นบอกอยากให้อ่าบ่าวแอดพามาอัปดงอัปเดตให้ดูเนาะครับเนาะนี่ก็อ่าเป็นลูก อ่าของเจ้าตัวเนี้ยเพิ่งจะ อ่าแยกคอกสดๆร้อนๆเนาะครับเนาะวันแรกแหกมาส่วนแม่นี่ก็เตรียมตัวเนาะครับเนาะที่นี่ก็ขุนแม่ทีนี้ให้อ่าอุดมสมบูรณ์เสร็จจากนั้นเราก็จะเอาไอ้พ่อพันธุ์ตัวนั้นมาทับเนาะครับพี่น้องสืบต่อไปเนาะนี่ในการเลี้ยงหมูป่าเห็นบอกเป็นอาชีพเสริมเนี่ยเลี้ยงง่ายเห็นไหมกินง่ายอยู่ง่ายแป๊บเดียวเนาะครับเนาะมันจะเป็นทุนหมุนเวียนนะพี่น้องในการที่เราอ่า ทำอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเลือดผสมเนาะครับเนาะเนี่ย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆต้นกอกต้นกล้วยเนาะครับเนาะผักตบชะวอกผักตบชวาเนาะครับมีเท่าไหร่ก็อ่า กินหมดเนาะครับเนาะเนี่ย สูตรลดต้นถกต้นทุนก็ที่บ่าวแอดทำคลิปลงไปหลายๆพื้นที่ที่แล้วแต่เรา อยู่ในสภาวะไหนสมมติเรามีผักตบชวาเยอะเราก็เอามาให้กิน จอกแหนเนาะครับเนาะแล้วแล้วก็ ต้นกอกต้นกล้วยเพื่อกินได้ตลอดเนาะครับเนี่ย ปลอดเข็มนะการเลี้ยงหมูป่าไม่ได้มาฉีดยงฉีดยานู่นยานี่ไม่ได้ฉีดเลยนะพี่น้องเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะแบบนี้ก็ ของคุณลุงคำเนี่ยก็สุดยอดมากเนาะครับเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะอ่ามาที่บ้านหมูอ้นน้อยของเราเลยเนาะครับเนาะเนี่ยจะได้อ่า ลูกหมูน่ารักน่ารักครับ นอกเหนือจากที่อ่า พี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะอ่าถ้าไม่ชอบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแบบนั้นเนาะครับเนาะเราก็จะมาตรงเนี้ยก็จะเห็นทุนเห็นอ่ากำไรเร็วเนาะครับเนาะอีกสักพักหนึ่งเพื่อกระทับอ่าสามแม่พันธุ์ตรงเนี้ยเนาะอ่าในราคา สามพันห้าร้อย ถ้าทับเนาะถ้ายังไม่ทับก็ต้อง สองพันห้าร้อย อ่า สามพัน เนาะครับเนาะกำลังเป็นแม่พันธุ์สาวเลยกำลังอ่า มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรุ่นนี้เนาะครับเนาะอ่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ถ้ายังไม่ได้ทับเนาะแต่ถ้าทับแล้วก็ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน และขนาดตัวเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ย การเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนี่ยตรงนี้ก็พ่อพันธุ์เนี่ยก็จะให้ทับ อยู่ก่อนเนาะครับเนี่ยเห็นไหมแม่พันธุ์ตรงเนี้ย เนี่ย ส่วนลุงคำก็เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะกับป้าโต้งอ่าเลี้ยงทั้งหลงทั้งหลานแล้วก็อ่า ก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะครับหมูป่าเพิ่นก็จะเลี้ยงแบบนี้เนาะครับอ่ากินอ่าจักมื้อบ่าวแอดอ่าสองมื้อเช้าเย็นเนาะครับเนาะตรงเนี้ยเพิ่นก็มีเวลาเวลาเนาะครับเนาะเอาเอาลูกเอาหลานไปลงหลอกโรงเรียนเนาะแล้วก็มาเลี้ยงหมูป่าไปด้วยเนาะครับเนาะง่ายๆเห็นไหมก็จะต่อเติมไปอีกเนาะครับเนาะเนี่ยอ่าทางด้านหลังเนาะก็จะต่อเห็นไหมคอกก็คอกบ้านๆไม้ก็หาตามอ่าที่เราหาได้เด้อพี่น้องเนี่ยไหมสังกะสอกสังกะสีเนาะครับเนี่ยการเลี้ยงหมูป่าเนาะพี่น้องเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะเนี่ย บัดนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมอ่าคอกหมูป่าบ้านๆมาอัปเดตเนาะครับเนาะอ่าการแยกคอกเนาะครับเนาะวันแรกแหกหมานของไอ้คอกของคุณลุงคำเรียบร้อยเนาะครับเนาะสิบสองแต้มเนาะครับเนาะรอพี่ป้าน้าอาที่สนใจเนาะครับเนาะอ่าที่ถามบ่าวแอดมาบอกอุ๊ยไปหาอ่าตรงไหนเนาะหนูอยากได้อ่าแบบอ่าลูกหมูป่าไปเลี้ยงเนาะครับเนาะที่นี่ได้เลยเนาะครับเนาะที่บ้านลุงคำเนาะครับเนาะตะอ่าบ้านบุอ้นน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเนาะอ่าทักทายไถ่ถามอ่าศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ หกโทรมาหากันได้นะครับมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งงานก็ได้เนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของเอ่อฟาร์มลุงพาดเนาะครับเนาะเลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติหรือว่าฟาร์มของคุณลุงคำหรือว่าอ่าฟาร์มของบ่าวแอ๊ดเนาะครับเนาะที่ใครสนใจการเลี้ยงหมูป่าแบบอ่าเลือดผสมเนาะครับเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวสร้างเสริมรายได้ สุดงามสุดปังนะครับ ก่อนจะไปเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่าเด้อครับเด้อนี่คืออาชีพเสริมเนาะครับจากจากบ่าวแอดจะขอแนะนำพี่ป้าน้าอามาเลี้ยงหมูป่าเลือดผสมกันเยอะๆครับ